เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.
นิพนธ์ดูเขื่อนป่าสักและเขื่อนพระราม 6 ระบายน้ำ ยืนยันยังคุมสถานการณ์ได้ พร้อมสั่งการ 5 จังหวัดเตรียมรับมือนายนิพนธ์บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่อาคารควบคุมและการประมวลเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์โดยนายนิพนธ์กล่าวว่าเขื่อนป่าสักยังสามารถควบคุมการระบายน้ำได้ ถึงแม้ว่าน้ำในเขื่อนขณะนี้จะอยู่เกินปริมาณที่เก็บกักได้ที่ 105% ก็ตาม ซึ่งปริมาณกักเก็บสูงสุดของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อยู่ที่ 960 ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ขณะเขื่อนมีน้ำอยู่ที่ 1,114 ลูกบาศก์เมตร และเขื่อนมีการระบายน้ำวินาทีละ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ยังมีน้ำเหนือไหลลงเขื่อนใกล้เคียงกับน้ำที่ระบายออก ซึ่งเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ต้องเปิดประตูระบายน้ำ 5 บาน โดยได้มีการแจ้งเตือนประชาชนท้ายเขื่อนแล้ว พร้อมทั้งได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัด 5 จังหวัดคือ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี และนนทบุรี ให้เฝ้าระวังสถานการณ์เตรียมรับผลกระทบจากการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อีกด้วย สิ่งที่กังวลคือต้องติดตามจนถึงวันที่ 3 ตุลาคมค่ะว่าจะมีพายุก่อตัวหรือไม่ จากนั้นก็ต้องเฝ้าระวังวันที่ 7-10 ตุลาคมอีกครั้ง ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำเหนือลงมาประกอบกับน้ำทะเลหนุน แต่ยืนยันว่าน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังควบคุมสถานการณ์ได้ และปริมาณน้ำก็ยังน้อยกว่าตอนน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2554 ด้วย จากนั้นนายนิพนธ์และคณะเดินทางลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนพระราม 6 อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งขณะนี้การระบายน้ำลงท้ายเขื่อน 735 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และได้เปลี่ยนธงเป็นสีแดง เป็นสัญญาณแจ้งว่าระดับน้ำวิกฤตแล้ว แจ้งเตือนประชาชนริมแม่น้ำป่าสักชลสิทธิ์ท้ายเขื่อนพระราม 6 ลงผ่านอำเภอท่าเรือ อำเภอนครหลวง และอำเภอพระนครศรีอยุธยา ได้เฝ้าระวัง ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ติดริมแม่น้ำป่าสัก ต้องเร่งเก็บของขึ้นที่สูง เพราะระดับน้ำขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ต่อกันที่คมนาคมเล็งเปิดบริการเรียกแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันพฤศจิกายนนี้ ค่าโดยสารเริ่มต้นที่ 40 บาทค่ะ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า หลังกระทรวงคมนาคมได้ลงนามกฎกระทรวง 5 ฉบับว่าด้วยรถยนต์รับจ้างบรรทุกคนโดยสารไม่เกิน 7 คน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือแท็กซี่ป้ายดำล่าสุดกรมการขนส่งทางบกได้เปิดให้บริษัทผู้ให้บริการแอปพลิเคชันที่สนใจยื่นขออนุญาตและขอการรับรองการให้บริการได้ตั้งแต่วันนี้ 1 ตุลาคมเป็นต้นไป คาดว่าจะใช้เวลาในการพิจารณาความถูกต้องภายใน 30 วัน หากผ่านการพิจารณาคาดว่าภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะเริ่มเปิดให้บริการเรียกรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันได้ทั้งนี้ที่มีผู้ให้บริการแอปพลิเคชันจำนวน 6 รายให้ความสนใจยื่นเข้าร่วมโครงการ และมีรถป้ายดำกว่า 10,000 คันเข้าร่วมแอปพลิเคชัน นอกจากนี้ได้สั่งการให้กรมการขนส่งทางบกขยายการจัดทำแอปพลิเคชันไปยังรถจักรยานยนต์ด้วยสำหรับแอปพลิเคชันดังกล่าวนะคะ จะมีการจัดระบบการเรียกรถไว้ตามหมวดหมู่ โดยจะจัดให้รถแท็กซี่สาธารณะอยู่ในอันดับแรก รองลงมาคือรถประเภทที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และรถแท็กซี่ส่วนบุคคล อย่างไรก็ตามด้านอัตราค่าโดยสารจะอยู่ระหว่าง 40 ถึง 150 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของรถ ส่วนอัตราค่าโดยสารตามระยะทางหรือค่าโดยสารระยะทางเกินกว่า 2 กิโลเมตรแรก คิดกิโลเมตรละ 6-16 บาท ขึ้นอยู่กับขนาดของรถ ส่วนอัตราค่าโดยสารขณะรถจอดนิ่งคิดอัตราไม่เกิน 2 บาทต่อวินาที โดยกำหนดให้ผู้ให้บริการเรียกเก็บค่าเรียกรถได้ในอัตราไม่เกิน 20 บาทค่ะ ปิดท้ายกันที่โฆษกกระทรวงการคลังเผยโครงการคนละครึ่งยอดการใช้จ่ายสะสม 67,742.2 ล้านบาทค่ะ นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในวันนี้ 1 ตุลาคม 2564 กระทรวงการคลังได้โอนวงเงินสนับสนุนให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 รอบที่ 2 เพิ่มเติมจำนวน 1,500 บาทต่อคน โดยนำไปรวมกับวงเงินสิทธิ์คงเหลือจากรอบแรกโดยอัตโนมัติค่ะและสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนใหม่และได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 หลังวันที่ 1 ตุลาคม 2564 จะได้รับวงเงินสิทธิ์รวมทั้งสิ้น 3,000 บาท ทั้งนี้ผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 สามารถใช้สิทธิ์ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นอกจากนี้โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 ณ วันที่ 30 กันยายน 2564 มีผู้ใช้สิทธิ์สะสมจำนวน 24.35 ล้านราย จากผู้เข้าร่วมโครงการรวม 27 ล้านราย โดยมียอดการใช้จ่ายสะสมรวม 67,742.2 ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายสะสม 34,474.9 ล้านบาท และรัฐร่วมจ่ายสะสม 33,267.3 ล้านบาท โดยมีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ครบ 1,500 บาทกว่า 10.1 ล้านรายค่ะทั้งนี้จากข้อมูลล่าสุดโครงการคนละครึ่งระยะที่ 3 ยังมีสิทธิ์คงเหลืออยู่ประมาณ 850,000 สิทธิ์ จึงขอเชิญชวนให้ประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการลงทะเบียน สมัครเข้าร่วมได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาของทุกวัน จนกว่าจะครบ 28 ล้านสิทธิ์ค่ะ จบการเสนอข่าว 17:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.